ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจำเนียร โฟเดนพันธุ์ไม้ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บเอบิวกันนะคะ มาดูเนาะ ดูขนาดผลของมัน ต้นนี้ใครสนใจต้นพันธุ์เตรียมไว้นะคะดูนะคะขนาดผลของมัน อืม เต็มอบมือแบบนี้ประมาณ หกร้อยประมาณหกร้อยกรัมนะคะ ต้นนี้อีกเห็นไหมคะต้นนี้ทั้งดกทั้งโตนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะมันดกมากค่ะ ดูนะคะ โอเค นี้เมื่อวานพลาดได้ไงเนี่ยผลนี้มันแตกแล้ว นะคะมันสุกจนปิแล้วก็แตกเลยค่ะ เวลารับผล เวลาส่งก็จะขอหุ้มโฟมเปลี่ยนโฟมใหม่ แล้วก็สมมติว่าแตกระหว่างเดินทางเราก็จะเห็นชัดนะคะว่าเออผลนี้แตก เพราะว่าเวลาจะส่งจะเช็คอย่างดีนะคะผลที่ กระทบกัน ก็จะไม่ส่ง จะพิถีพิถัน ดูแลด้วยตัวเองทุกขั้นตอนค่ะการส่งการส่งผล เพราะว่าเอบิลมันบอบบางนะคะ แล้วเวลาเก็บนั้นก็จะเก็บเอง ถ้าจะมีคนอื่นช่วยเก็บก็คือจะอยู่กันใกล้ๆก็คือลูกไหนที่หล่น แม้จะระยะสิบ สิบห้าเมตรก็จะไม่ส่งสิบ สิบห้าเซนติเมตรก็จะไม่ส่งลูกค้าค่ะเห็นไหมคะจะต้องระวังมากเวลาเก็บ ดูนะคะผลของเขาโต เรามีต้นของตัวเองแล้วก็มีผลโตแบบนี้หลายต้นค่ะ ดกเห็นไหมคะกิ่งนี้สามสี่ผลอยู่ใกล้กันแต่ผลมันก็ใหญ่เห็นไหม กิ่งนี้ก็คือสามผล แต่ว่าผลมันก็ใหญ่ทุกผล ก็คือ อืมไม่ว่า จะดก